สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะว่า วันนี้เขาจะเล่าเรื่องใครบ้างนะคะ เมื่อกี้เพิ่งจะเสร็จภารกิจจากการดูดวงส่วนตัวเสร็จนะเพื่อนนะ มาเดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ บางทีอาจจะเป็นวันอาทิตย์นะ นัดอาจจะไปทำบุญอีกครั้งหนึ่งที่วัดบางจากนะคะ แล้วก็ เอ่อ คือจะไปสะเดาะเคราะห์ไปเหมือนกับไปแก้กรรม ไปช่วยถอนคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยให้กับ เพื่อนๆเรา เอฟ ซี เราด้วยนะคะ ในลักษณะนี้ใครจะร่วมทำบุญแจ้งได้นะคะ เพราะว่านัดจะไปของนัดอะทุกอาทิตย์เลยนะ คือนัดไม่เคยเกินสองอาทิตย์ในเรื่องของการทำบุญ ส่วนใหญ่นัดจะไปทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่า นัดอะดูดวงส่วนตัวให้กับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่านัดก็ไปก้าวล่วงกรรมของเพื่อนๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ที่นัดเก็บค่าพานครูอ่ะ คือนัดเอาตรงนั้นน่ะมาทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แต่นัดชอบไปวัดบางจากที่สุดเลย เพราะมันค่อนข้างที่จะครบทุกด้านละนะ มาโอเค เรามาดูเรื่องไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันค่ะว่าเขาจะเล่าว่ายังไงบ้างนะ เป็นเรื่องราวของใคร วันนี้จะออกมาเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะ เหมือนเดิมหรือเปล่า เป็นเรื่องราวของใคร มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาไหม บุคคลคนหนึ่งในอดีตที่เขาอยากจะกลับมาสร้างความโรแมนติกให้กับชีวิตเพื่อนๆ <laughs> ความหมายคือเหมือนกับว่าคนคนนี้ คนคนนี้ไม่รู้นะว่าเขาไปผ่านอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าณวันนี้ตอนนี้นะ เวลานี้ตอนนี้เขาคิดเลยว่าเขาคิดถึง เรื่องราวในอดีต เอ่อ เป็นเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ เพื่อนมีความโรแมนติกต่อกันในอดีตอะนะคะ ก่อนที่จะมีการ ห่างหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกความหวนคิดในฝั่งของเขานะ เขาคิดถึงโมเมนต์นั้น แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ในโมเมนต์แบบนั้นอีก คือเขาอยากจะมีโมเมนต์อย่างนั้นกับเพื่อนๆอีกอะนะคะ ในลักษณะนี้ เพราะว่ามันเป็นไพ่แห่งการที่บอกว่า เออ เขา เขาคิดถึงนะที่กาลครั้งหนึ่ง มันมีกันและกันอยู่ในแบบนั้น มันเคยมีโมเมนต์ที่รู้สึกดึงดูดซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิด เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าการที่เขามีเพื่อนอยู่ในชีวิตอ่ะ มันคือโชคดีสำหรับเขา เพื่อนคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าในชีวิตของเขาแล้วกัน เพราะว่าในความสัมพันธ์น่ะ อย่างที่แม่หมอบอกนะ มันต่อจากแรนดอมเมื่อวานได้เลยนะเพื่อนนะ ว่า เขาอะมองว่า เขามีคนผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอะเยอะมากเลย แต่ว่า ไม่มีใครเลยเหมือนกันที่จะไม่หวังผลประโยชน์จากเขา นึกออกไหม เขาคิดถึงคนที่ทำอะไรเพื่อเขาได้ทุกอย่าง โดยไม่หวังผลประโยชน์อย่างเพื่อนน่ะ เขาคิดถึงคนที่ เป็นกำลังใจให้เขาอยู่เอ่อตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาคิดถึงพลังงานคนนั้นเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่เหลืออะไรนะเพื่อนในชีวิตของเขาอะเขามีคนเยอะแยะก็จริงแต่เหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ย จ้องแต่จะเอาประโยชน์จากเขานึกออกไหมแต่ว่าไม่ได้มีเลยที่ใครที่แบบ มาให้ใจได้เหมือนที่เพื่อนทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเพิ่งจะตื่นรู้เหรอเนี่ยคุณ เพิ่งตื่นรู้เหรอ อืม เหมือนกับเขาเพิ่งตื่นรู้จริงๆ พลังงานของเขาเป็นเด็กกว่าคุณได้นะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่หัวใจเด็ก ผู้ใหญ่ไม่รู้จักโต เอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เขามีความอ่อนไหวในตัวเองเหมือนกันนะ เป็นคนที่คิดเก่ง คิดอยากจะทำอะไรคือเจ้าโปรเจกต์ละเพื่อน แต่ว่า คิดอย่างเดียวนะ แต่การลงมืออ่ะอาจอาจจะไม่เก่ง การลงมืออาจจะไม่แม่น ได้แต่คิด คิดอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองฝ่ายเดียวนะ เป็นการที่ วนไปวนมานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ตามที่เขาวาดหวังเอาไว้ หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตาม มันเป็นเพียงการคิด แต่ว่ามันไม่ไม่มีอะไรที่บอกว่าจะมีการ take action นะนะคะ ในอดีตคนคนนี้เขามีตัวเลือกที่หลากหลายจริงๆด้วยเพื่อนนะ เจ้าชู้เหมือนกันนะเนี่ย กี่ตั้งเท่าไหร่ตั้งกี่ถ้วย เขามีตัวเลือกที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ มันเป็นไปได้นะที่ครั้งหนึ่งเพื่อนก็เคยตกไปเป็นตัวเลือกของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขารู้เพียงแค่ว่าเขามีเพื่อนอยู่ในความสัมพันธ์นะในอดีต แต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเขารักเพื่อนหรือเปล่า แต่ว่าเขารู้ว่ามีเพื่อนอยู่ในความสัมพันธ์และเพื่อนดีกับเขา เขารับรู้เพียงแค่เท่านี้ในอดีตนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งจินตนาการค่ะ คิดเก่ง คิดทุกอย่าง คิดได้ทุกเรื่อง แต่ไม่ลงมือทำสักอย่างในลักษณะนี้นะ อืม The Wheel of Fortune มา มันเล่าแต่เรื่องเขา งั้นนัดเล่าไปเลยนะ ตามที่ไพ่ออกมาเลยนะเพื่อนนะ วันนี้ The Wheel of Fortune ขึ้นนั่นหมายความว่า คนคนนี้แหละค่ะ ยังไงก็ต้องมีการหวนกลับมาในชะตาชีวิตของเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง คือเหมือนกับว่า คุณทั้งสองคนมันมีพลังงานที่ยัง ยังมีวาสนาต่อกันน่ะ มันไม่ตัดขาด มันเป็นการขาด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นการห่างกันไปอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้ติดค้างทุกๆอย่างกับเพื่อนเลยนะ บางคนติดค้างคำขอโทษ บางคนติดค้างการ ยอมรับความผิด อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ในสิ่งที่เขากระทำ หรือว่าเขาเริ่มรู้สึกผิดด้วยตัวของเขาเองจริง แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอะติดค้าง แล้วเขามีความรู้สึกมันปล่อยผ่านไม่ได้นะ กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยแหละค่ะ ที่จะหวนคนนี้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ออกเรื่องเพื่อนเลย ฮึ The Lover ลงในฝั่งของเขาค่ะ หมายความว่าตอนนี้เหมือนกับเขาอะ เหมือนกลับมาตกหลุมรักเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ในเวลาเนี้ย ตัวเขาเหมือนกับว่า เขาอะรู้สึกว่า เวลาที่เขาส่องเพื่อนตอนนี้พลังงานของเพื่อนนะมันเป็นพลังงานที่นิ่งแล้ว อย่างที่เราดูดูกันมาทุกวันเนาะเป็นพลังงานที่นิ่งแล้วไม่ว่าจะในด้านของการใช้ชีวิต การปรับสมดุลของอารมณ์ เอ่อเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของการประสบความสำเร็จ เอ่อพลังงานฟากของเพื่อนมันนิ่งละ มันไม่เหมือนกับฝั่งของเขานะที่เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอๆแต่ยังไปไม่ถึงดวงดาวเหมือนย่ำอยู่กับที่ อย่างนี้นะคะ คนคนนี้มีการดูแล้วเขาเขาหลงเสน่ห์เพื่อนอะในในสภาวะที่เพื่อน ประสบความสำเร็จแล้วก็เหมือนกับมีคนเข้าหาเยอะแยะ คนคนนี้เพิ่งจะตื่นรู้แล้วเหมือนกับห่วงเพื่อน ห่วงเพื่อนในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ราชาไม้เท้าก็ขึ้นมาในฝั่งของเขานะ เหมือนกับว่าตอนนี้แหละเขาตั้งใจนะในการกลับมาครั้งเนี้ยในจินตนาการของเขาครั้งนี้มันก็ยังอุตส่าห์จินตนาการอีกนะเพื่อนว่าเขาคิดวางแผนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ ในการกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขาเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่ามันไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้อีกแล้วนะ เพราะว่าพลังงานของเพื่อนนะตอนนี้เขารับรู้ได้แล้วจริงๆแหละว่าเพื่อนนิ่งจริงๆ เขาเดาอารมณ์เพื่อนเวลานี้ไม่ออกนะเขาเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนคิดอะไรเขาจะมองออกใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พอมันห่างจากกันไปตัดจบกันไป บางคนไม่ได้มีการติดต่อประสานงานกันไม่ได้มีการคุยอะไรกันเลยอย่างเงี้ยเขากลับมองเพื่อนไม่ออก ว่าตอนนี้เพื่อนรู้สึกนึกคิดยังไง แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเขาไม่เคยเห็นเพื่อนตัดเขาได้ขนาดนี้นะ ตอนนี้เขาเลยเหมือนกับเดาทิศทางเพื่อนไม่ออก คนคนนี้คิดหนักค่ะ คิดมาก เขาเคยมีตัวเลือกหลาย ๆ ตัวเลือกในความสัมพันธ์นะ เพื่อนนะ ตอนนี้ตัวเลือกของเขามันน้อยลงทุกที เขาก็วางถ้วยพวกนี้ลงไกลตัวเขาละ คือเขาปิดตาด้วย คือเหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะรับรู้กับตรงนี้อีกแล้ว แม้จะมีคนอื่นมาเสนอให้เขามากมายลักษณะอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ตัวเขาไม่ได้สนใจใครอีกเลยนะ เขาอยู่ครุ่นคิดวนไปวนมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแหละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนทั้งนั้นเลยนะ ว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ยังไง คงทำอะไรหนักไว้จริงๆอ่ะ The Sun เนี่ยขึ้นฝั่งเพื่อนอ่ะเพิ่งจะขึ้น เพราะว่าเพื่อนน่ะเป็นคนที่เคยชี้แนะเขาในสิ่งที่ถูกที่ควร แล้วพลังงานของเพื่อนมันเป็นพลังงานที่เจริญรุ่งเรือง และเขาอะมองเห็นในช่วงเวลาที่ห่างกันไป ถ้าในอดีตอะค่ะ คนคนนี้เคยมีการใช้คำพูดว่าเขารู้สึกไม่ดีที่มีคุณอยู่ในชีวิต ที่มีเพื่อนอยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยนะ เขารู้สึกไม่ดี เขารู้สึกถึงการควบคุมไหม เขาอาจจะรู้สึกถึงการที่ขาดอิสระไหม หรือรู้สึกว่าเพื่อนเป็นตัวถ่วงไหมในอดีต ถ้าเกิดคนคนนี้เคยใช้คำพูดลักษณะแบบนี้นะ แล้วมันมีการตัดจบกัน แล้วเขาไปอยู่กับคนที่เขาเลือก ซึ่งไม่รู้ใครเนี่ย อีตะกี่ช้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาไปเลือกกับคนที่เขาเลือกในปัจจุบันที่เขาอยู่ แล้วชีวิตมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาไปครุ่นคิดในพื้นที่ของเขาเอง และมีการวางแผนในความสัมพันธ์นี้ ว่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ เขาครุ่นคิดแหละ แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเออ มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเนาะ ตอนที่เขามีเพื่อนอยู่ในชีวิตอะ เพื่อนเป็นแรงสนับสนุนของเขามากๆเลย ตอนนี้เขาอะคิดถึงคนนั้น คนที่เป็นเดอะซันของเขาอะนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาทำเพื่อนหลุดมือไปแล้วนะ เวลานี้ เพราะเพื่อนเป็นคนเก้าเหรียญ เป็นคนใจดี เป็นคนเพียบพร้อม เป็นคนที่ดูแล้วใช้ชีวิตอยู่ดีค่ะ การงานก็ดี ใช้ชีวิตก็ดูหรูอยู่สบายในลักษณะอย่างนี้นะ ในขณะที่พลังงานฝ้าของเขายังเป็นเด็กน้อย ยังวิ่งไล่หางานงกๆอยู่เลย บางคนเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่ามันเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่วนลูปไป คือไม่ประสบความสำเร็จในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็ไม่สามารถโทษเพื่อนได้นะ ถ้าเกิดคนคนนี้เคยโทษว่าในอดีต เพราะมันมีเพื่อนและชีวิตเขาไม่ดี ตอนนี้มันมีการห่างกันไปใช่ไหมในความสัมพันธ์ เขาได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาชอบเองอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับเขาค้นพบคำตอบแล้วว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดอะ คือทุกอย่างชีวิตของเขามันพัง เขาถึงได้รู้สึก เพิ่งจะมารู้สึกอะนะว่า เออ เขาเอาเพื่อนออกจากหัวไม่ได้ เขารักเพื่อนนะ เหมือนกับเพิ่งจะมาตื่นรู้ว่ารักเพื่อนก็ต่อเมื่อวันที่มันปล่อยมือกันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดถึงคนที่เป็นคนที่ให้ความอบอุ่น คนที่ชี้นำชี้ทางสว่างให้กับเขาคือ The Sun อย่างเพื่อนนะ พลังงานของเขาในวันนี้นะคะ ยังคงเป็นพลังงานคิดวนลูปอยู่ไปมาไปมา แต่ในขณะเดียวกันพลังงานของเพื่อนก็นิ่งๆเลย ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย พลังงานเพื่อนดีอยู่แล้วและนิ่งมากเลยค่ะ คนคนนี้นะ หน้าไพ่บอก ไม่รู้จะเชื่อดีไหมเนี่ย แต่หน้าไพ่มันบอกนะว่าตอนนี้เขาไม่ได้คิดอย่างเดียวละ เขาคิดแล้ว เขาเตรียมพร้อมละ พร้อมที่จะลงมือทำละ ในเวลานี้นะคะ ไม่ว่าเขาคิดว่าเขาอยากจะได้อะไรในความสัมพันธ์นี้กับเพื่อนก็ตามนะ เขาจะมีการลงมือแล้วนะเพื่อน อืม เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่เทพคติดีกว่าค่ะ เทพคติอยากเล่าว่าอะไรบ้างนะวันนี้ จะเหมือนกันกับทาโร่ไหม เทพคติอยากบอกอะไรคะ อุ้ยอาลักษมี คนคนนี้แม่หมอจะบอกว่าอันนี้คือสภาพของเพื่อนในอดีตนะ ในอดีตเพื่อนเคยถูกเขาลืมเพื่อน ลืมในความสัมพันธ์ ลืมว่ามีเพื่อนอยู่ข้างเขาอยู่ในชีวิต ลืมว่าเพื่อนสามารถลำบากให้เขาได้ แต่เวลาที่เขาสบาย เขาไปสุขสบายกับคนอื่น ในลักษณะอย่างนั้นเป็นคนที่ถูกลืม แล้วไอ้ความน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆมันถูกเก็บอยู่ในฝ้าของเพื่อนในอดีตนะ ในบางเคสบางคนนะคะ เพื่อนรู้สึกว่ามันเป็นความโชคร้ายที่เพื่อนมาเจอในความสัมพันธ์อย่างนี้ แล้วมันก็แกะออกจากหัวกันไม่ได้ แกะออกจากกันไม่ได้ เพราะว่าในเวลานั้นนะเพื่อนก็รักเขามากอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนมีเท่าไหร่เพื่อนให้เขา เขาอดเท่าไหร่ เขามาบอกเพื่อน เพื่อนสามารถให้เขาได้ คือบางคน support การเงินการทองด้วยนะ แม้ตัวเพื่อนในกระเป๋าตอนนั้นไม่มี เพื่อนก็ไปหาให้เขาจนได้ คือพลังงานเพื่อนในอดีตเป็นคนที่ถูกเขาลืมในความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้เขาเองล่ะค่ะที่เป็นคนรู้สึกว่าเพื่อนลืมเขาในความสัมพันธ์นะ เพราะมันเกิดการตัดจบกันขึ้น แล้วพลังงานของเพื่อนมันเป็นพลังงานที่ดีไงคะ แต่พลังงานของเขาอ่ะมันเป็นพลังงานที่ย่ำอยู่กับที่นะเพื่อน มันไม่ได้มีการพัฒนาไปข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นนะตอนนี้จริงๆแล้วในใจเขาอ่ะเขาเปรียบเทียบเพื่อนกับคุณนะ เขาเปรียบเทียบตัวเขาเองกับเพื่อน เออ ว่าตัวของเขาทำไมเขาถึงได้โชคร้ายอย่างนี้ ทำไมวันที่เขา มีเพื่อนเขาถึงมองไม่เห็น แล้วทำไมเขาถึงได้ทำเพื่อนหลุดมือไปในลักษณะอย่างนี้นะคะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเพื่อนลืมเขาแล้ว เขาเป็นคนที่ถูกลืมแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำไว้กับเพื่อน ตอนนี้กรรมมันกลับไปหาเขาหมดแล้ว นี่คือที่เขารู้สึกนะ ในขณะเดียวกันพลังงานฟากของเพื่อนน่ะเป็นพลังงาน The Star นะ เพื่อนบางคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ บางคนอาจจะเป็นคนที่ มีคนรู้จักเยอะแยะมากมาย อย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นนักยูทูบเบอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นนักการตลาดไหม มีมีชื่อเสียงแล้วกันในแวดวงของตัวเองนะ เป็นคนที่เป็นผู้นำก็ได้ แล้วก็อยู่ในที่สว่าง ความว่าสว่างในที่นี้หมายความว่า ไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก ไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ คนนิยมในลักษณะอย่างนั้นนะคะ นี่คือสายตาที่เขามองพลังงานเพื่อนในฟากวันนี้นะ ในขณะเดียวกันตัวเพื่อนเองเพื่อนก็รู้สึกว่าตอนนี้ เพื่อนอยู่ในสภาวะที่เพื่อนปล่อยละ พอปล่อยปุ๊บเรารู้สึกว่าพลังงานเราได้ผ่านการชำระล้างความรู้สึกที่มันเจ็บปวดและความรู้สึกไม่ดีต่างๆอ่ะ ตอนนี้เพื่อนรู้สึกว่า เวลาที่เพื่อนไม่มีเขาเพื่อนรู้สึกสงบสุขอ่ะ มันเป็นสันติสุขในตัวเอง เป็นความสงบสุขตอนนี้ที่เพื่อนรู้สึกอะนะคะ เพื่อนไม่ได้ต้องการโหยหาพลังงานของเขาแล้วอ่ะ แต่พลังงานของเขาอ่ะ เขากลับรู้สึกหนักมากในพื้นที่ของตัวเองนะ ตอนนี้ค่ะสำหรับเพื่อนนะ เพื่อนน่ะเป็นในลักษณะที่ว่าบางคนน่ะมีความสุขนะ บางคนอาจจะ ไปเริ่มต้นใหม่กับการที่บางคนเล่นดนตรีไหมอะไรเงี้ย ร้องเพลงไหม ชอบเสียงดนตรีไหมอะไรเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะไปลักษณะของการท่องเที่ยว ให้เวลากับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ไปพบปะเพื่อนๆ เออ หรือว่าไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ คือเพื่อนน่ะไม่ได้จดจ่อกับเขาไง แต่ว่า เพื่อนใช้วิธีการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างในชีวิตของตัวเองนะ คือพลังงานเพื่อนตอนนี้มันดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะกับคนรอบข้างที่อยู่ในชีวิตของตัวเองนะคะ หรือการกลับมาโฟกัสตัวเองก็ตามอย่างเงี้ย เพื่อนมีให้กับทุกคนเหมือนเดิม เหมือนอย่างที่เพื่อนเคยเป็นนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่เคยได้จากเพื่อนตอนนี้อีกแล้ว เพื่อนตัดการให้ทุกอย่างกับเขาอีกแล้วนั่นแหละ ตอนนี้เขาหันกลับมามองแล้วเขารู้สึกว่าพลังงานฟากของเพื่อนมันเหมือนมีเสน่ห์อะ มันทำให้เขามาตกหลุมรักเพื่อนอีกรอบนึงในเวลานี้นะคะ คนคนนี้ตอนนี้เขาแอบหลงเพื่อนหนักมากในพื้นที่ตัวเองนะ แต่ว่าการแสดงออกข้างนอกอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูไม่กระโตกกระตาก อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร ฉันไม่ได้สนใจเธออะไรเงี้ย แต่จริงๆข้างในเขาอะ อ่อนไหวหนักมากนะเพื่อน แล้วไงต่อคะ The Lover ลงไม่อ่อนไหวได้ไงก่อน เขาอะ อันนี้ก็ The Lover ของทาโร่ อันนี้ The Lover ของเทพคติ คนคนนี้นะ กลับมาตกหลุมรักเพื่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะในพื้นที่ของตัวเอง นะ แล้วก็มีการที่เรียกว่าคลั่งรักเลยก็ได้ เพราะมันขึ้นมาสองใบชนกันเลยในฝ้าของเขาอีกต่างหาก เขาคลั่งรักเพื่อนนะ กลับมาคลั่งรักอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ไม่รู้อะว่าเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์น่ะ ได้แต่คิดวนไปวนมาว่าอยากจะกลับมานะ จะ take action แล้ว จะ take action แล้ว แต่ว่าตัวของเขาอะมันเหมือนกับว่าถ้าเป็น random ต่อจากเมื่อวานน่ะ คือเขามี บางสิ่งบางอย่างที่เป็นคนเก่าๆ คนเก่าๆที่รอเคลียร์อยู่นะ ของเขาติดมาอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะยังเข้ามาในพื้นที่ของเพื่อนไม่ได้นะคะ จนกว่าเขาจะเคลียร์พลังงานอันนั้นเสร็จนะ เขาถึงจะเข้ามาในพื้นที่ของเพื่อนได้ เพราะเขารู้แล้วอะว่าตอนนี้เพื่อนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เพื่อนพร้อมตัดอะเพื่อนพร้อมที่จะไม่ต้องมีเขาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นครั้งนี้เขาจะมาเล่นๆน่ะไม่ได้ พลังงานของเพื่อนในวันนี้ เพื่อนเป็นคนที่ใจเด็ดนะ เพื่อนเป็นคนที่รักษาเกียรติตัวเองมากในเวลาเนี้ย เป็นคนที่รักษาเกียรติรักษาศักดิ์ศรีในตัวเองมาก แต่ในอดีตอะเพื่อนรักเขามาก เพื่อนบูชาความรัก เพราะว่ามันเป็นรักเดียวที่เพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนทำทุกอย่างเพื่อเขาตลอด วันนี้เพื่อนเอาพลังงานตรงนั้นอะกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองจนเพื่อนอะมีทุกอย่างพร้อมในชีวิตยกเว้นอาจจะเป็นเรื่องของคู่รักในลักษณะอย่างนั้นนะ แต่คนคนนี้ คนคนนี้กลับเป็นคนที่รู้สึกว่า เพื่อนอะทิ้งเขาไป ทั้งนั้นที่ตัวเองเป็นคนปล่อยมือก่อนนะ แต่คิดว่าเพื่อนอะ ไปมีคนอื่นแล้วหรือยัง เพื่อนทิ้งเขาไปแล้วใช่ไหม ทิ้งฉันได้ยังไง อะไรนะอย่างเงี้ย ในหัวของเขาจะคิดประมาณแบบนี้นะเพื่อน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพลังงานกลับกัน ถ้าในอดีตเพื่อนเคยรักเขา เคยบูชาความรักให้เขา เคยทำทุกอย่างให้กับเขา จนเพื่อนบอกไม่ไปต่อแล้ว ฉันกลับมารักตัวเองแล้วจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คนคนนี้ จะเป็นเหมือนกับเพื่อนในตอนนั้น เพราะเขาก็คิดถึงคนที่เขารักเหมือนกันที่เขาเพิ่งจะรู้ตัวว่ารัก คนที่เป็นเดอะซัน คนที่เป็นคนดี คนที่ทุ่มเทกับเขาทุกสิ่งอย่างเพื่อน เดี๋ยวคนคนนี้ต้องมาทำทุกอย่างเพื่อเป็นการบูชาความรักบ้างทางฝั่งเพื่อน คือเพื่อที่จะเอาเพื่อนกลับมาในความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะ ในทางเดียวกัน คือเพื่อนเคยทำอะไรให้กับเขาตอนนี้มันเป็นลงกับเขาทุกอย่าง เขาจะต้องทำอย่างนั้นบ้างเหมือนกันในลักษณะนั้นนะคะ ไม่งั้นอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้เพื่อนกลับมาเลยในความสัมพันธ์นะ เขามีความตั้งใจนะเพื่อน เขาท้อนะ แต่ว่าเขายังมีความตั้งใจอยู่ในความพยายามนะคะ ว่าเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการที่จะกลับมาจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์ที่เคยมีกับเพื่อนนะคะ เพราะเขามองว่า ในบั้นปลายของชีวิตของเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับ จุดหมายสุดท้ายในชีวิตของเขาที่เขาต้องการ คือเขาต้องการความสัมพันธ์นี้กลับคืนมาค่ะ เขาเห็นแล้วมันมีค่าพอที่เขาจะแลกในลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาคิดที่จะกลับมา เขาคิดที่จะกลับมาจริงๆ แล้วเขาไม่สนใจด้วยนะว่าเวลาเนี้ยเพื่อนจะมีใครใหม่หรือยัง เพราะบางคนอาจจะมีการเปิดใจกับคนใหม่ไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนก็เป็นพลังงานที่มีเสน่ห์นะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็มีคนเข้าหาแต่ตัวไม่ได้เปิดใจก็มี แต่คนคนนี้มันมีการส่องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความรู้สึกเลยว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครอ่ะมาแย่งความสัมพันธ์ของเพื่อนไปนะในลักษณะนี้ เพราะเขามองว่าเพื่อนน่ะเป็นคนของเขาในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เขาเองอ่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองได้นะเพื่อนนะ ไพ่ตัวนี้มันแปลว่า ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่า เพื่อนน่ะถูกขโมยนึกออกไหมคือเหมือนกับ เพื่อนเป็นคนรักของเขาแต่เขาอะถูกแย่งแฟนอารมณ์อย่างนั้นน่ะซึ่งจริงๆแล้วตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่ปล่อยลอยแพเป็นคนที่ลอยความสัมพันธ์เทความสัมพันธ์นี้ก่อนอย่างเงี้ย เทแล้วแต่ยังมีอารมณ์หึงหวงอยู่พอเพื่อนมีคนอื่นมาเตาะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ากลับรู้สึกว่าตัวเองถูกขโมยถูกแย่งของรักถูกแย่งคนรักอะไรเงี้ยคนคนนี้จะรู้สึกเลยว่ามีความแค้นอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะและเขาต้องการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ต้องการเอาชนะให้ได้ด้วยนะตามไพ่พญาครุฑที่ขึ้นมาคือรู้สึกอยากเอาชนะต้องการที่เอาชนะให้ได้ในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ได้เพื่อนกลับคืนมาในความสัมพันธ์นะแต่ตอนนี้ตัวของเขาเองอ่ะการเงินก็ยอบยับเหมือนกันนะที่หน้าไพ่บอก อืมภาวะขัดสนภาวะ ฝืดเคือง อืมในตอนนี้ของเขานะคะในขณะที่เพื่อนพลังงานพระเกตขึ้น แม่หมอเชื่อว่าเพื่อนๆเราที่มาดูแรนดอมเนี่ยหลายคนทีเดียวค่ะที่ค่อนข้างมี sixth sense แล้วก็สามารถสัมผัสได้ถึงเขาบางคนมีการนอนฝันถึงกันด้วยในอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense ในลักษณะที่ฝันบอกเหตุก็มีนะเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า เอ่อบางคนอาจจะสามารถสื่อสารกับเขาได้แม้ว่าในชีวิตแห่งความเป็นจริงคุณอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วในลักษณะนี้นะคะอาจจะมีการสื่อสารกันได้คือเรียกว่าจับสัญญาณกันได้อะเพื่อนก็จะรับรู้แหละว่าเอ๊ะเวลานี้เขาน่าจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า รับรู้แล้วไงอะคือพลังงานฟากเพื่อนมันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะแล้วเหมือนกับว่าเพื่อนก็ไม่อยากเอาใจไปเล่นแล้วกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เห็นนะเพื่อนรู้แต่เพื่อนปล่อยวางนะเพื่อนปล่อยชิลเลยให้เขาไปจัดการปัญหาของเขาให้เขาไปเจ็บปวดรวดร้าวในพื้นที่ที่เขาเคยทำเหมือนอย่างที่คุณก็ต้องผ่านมาได้ในครั้งหนึ่งนะคะ อรชุนขึ้นอรชุนขึ้นในฝั่งของเพื่อนนั่นหมายถึงว่า เอ่อตอนนี้ถ้าคนคนนี้เคยเป็นคนที่ชอบเอาชนะในความสัมพันธ์นะแล้วตอนนี้มันมีการตัดจบไปตอนนี้แม่หมอเห็นว่าเพื่อนจัดเขาสำเร็จอะคือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยก้มหัวให้ใครไม่เคยยอมใครแต่ครั้งเนี้ยการที่เพื่อนตัดจบห่างหายกับเขาไปอะ ไพ่อรชุนขึ้นมันแปลว่าเออชัยชนะการมีโอกาสและความสำเร็จนั่นหมายความว่า เพื่อนตัดสินเขาได้สำเร็จอะคืออยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมอะไรเงี้ย เพื่อนเลือกที่จะห่างกับเขาออกมาเขาตัดจบความสัมพันธ์เราก่อนอะคุณตัดเราตัด เราห่างออกมาบ้างการห่างของเพื่อนอะจากเดิมเขาเป็นคนกระทำเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่า เธอก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะแต่วันนี้ ตัดก็ตัดไปสิฉันก็ตัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขากลับเริ่มรู้สึกเพราะจริงๆคนนี้ลึกๆอ่ะ เขามีเพื่อนอยู่ในใจตลอดเวลามันเพิ่งตื่นรู้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ทนแล้วเหมือนกันเพราะฉันก็ทนมานานแล้วพลังงานที่เห็นมันเกินสิบเดือนขึ้นไปอะค่ะ สิบเดือนขึ้นไปมันเป็นเวลาที่เนิ่นนานมากเลยนะที่คนคนนึงจะทนได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอะ เพื่อนไม่ทนแล้วเพื่อนตัดเหมือนกัน ไม่แคร์แล้วด้วยเมื่อก่อนอาจจะยังแคร์ว่าเขาบล็อกเราเขาทำเราเราจะทำยังไงดีเขาปลดบล็อกเราเวลานี้เพื่อนเหรอบล็อกก็บล็อกไปสิฉันบล็อกมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สนใจด้วย แล้วถ้าเกิดคนคนนั้นเคยเป็นพลังงานแบบเด็กๆอะค่ะบล็อกแบบยึกยักนึกออกไหมฉันโกรธเธอฉันบล็อกเธอฉันดีกับเธอแล้วฉันปล่อยบล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าตลอดเวลาเธอทำอย่างนั้นกับฉันมาตลอดเหมือนเล่นชักเขย่ออะแต่วันนี้ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันบล็อกจริงบล็อกแล้วไม่ปลดด้วยมันเป็นลักษณะนั้นในฟากของเพื่อนนะเพราะฉะนั้น เออเพื่อนทำแบบเนี้ยเพื่อนจัดคนนี้สำเร็จเรียบร้อยเพื่อนเพราะว่าเขาจิตตกมากนะเวลาตอนนี้เพราะว่าเขาเดาทางเพื่อนไม่ออกไงเวลาเนี้ยว่า เอ้ยตกลงคุณตัดเราจริงๆหรอหรือว่าคุณแค่อยากให้เราง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้ต้องการคำขอโทษ ต้องการที่จะมายื่นคำขอโทษให้ต้องการให้เพื่อนอภัยให้กับเขาอยากให้เพื่อนให้ความเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะพระพิรุณหมายถึงว่าความเยือกเย็นความเป็นสายน้ำสายน้ำแห่งความเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้ ต้องการการให้อภัยจากเพื่อนๆกับเขามากๆนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะว่าไพ่ Oracle จะสรุปเรื่องว่ายังไงนะคะวันนี้นะ ยอมจำนนกับทุกสิ่ง ถ้าในอดีตเคยมีความสัมพันธ์ที่หลากหลายเป็นตัวเลือกและเพื่อนเคยเป็นตัวเลือกหรือเขาอาจจะดึงเพื่อนไปเป็น คนในความลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนไปจับโป๊ะแตกได้หรืออะไรก็ตามคนนี้ปฏิเสธไม่ออกค่ะเขาทำจริงๆ เขายอมจำนนกับหลักฐานจริงๆแต่เป็นคนปากหนักจริงๆแล้วตอนนี้เพื่อนก็ต้องการความจริงจากเขาจริงๆอย่างที่เพื่อนรู้ แต่เพื่อนต้องการ การสารภาพการยอมรับจากเขาจริงๆเพราะคนคนนี้มันเป็นคนหัวแข็งและเขาอะไม่เคยยอมรับความผิดใดๆในกับการกระทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่ยอมจำนนน่ะคือหลักฐานมันชัดเจนและเป็นลักษณะที่เพื่อนไปเห็นเองนะไม่ได้เป็นในลักษณะที่เขามาบอก แล้วเขาอะ หนีความจริงนั้นไม่พ้นก็เป็นไปได้ค่ะจึงเกิดการตัดจบกันในอดีตนะอะไรอย่างเงี้ยเทกันไปในลักษณะนี้ค่ะคนนี้ยอมละยอมทุกอย่างเลยเพราะว่าไม่งั้นเขาเสียเพื่อนไปแน่ๆนะ เขาห่วงมากค่ะความสัมพันธ์ที่มีเพื่อนเขามองว่าเพื่อนเป็น safe zone ในชีวิตของเขาและตอนนี้เขาตระหนักรู้แล้วว่า คนที่ตอบโจทย์เขาได้ดีที่สุดคนที่ทำให้เขามีแรงขับเคลื่อนต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยคนที่เตือนสติเขาได้คือเพื่อนและเขาอยากจะมีเพื่อนอยู่ในความสัมพันธ์อยากมาเป็นคู่กันอยากมาเป็นครอบครัวกันในลักษณะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเขายอมจำนนกับทุกอย่างแล้วแม้แต่กับหัวใจตัวเองที่เขาอาจจะเคยเกิดการปฏิเสธว่าไม่จริงหรอกฉันไม่ได้รักเธอฉันเคยมีคนอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยตั้งหลายคนฉันตัดไปกี่คนฉันไม่เห็นจะเคยรู้สึกอะไรเลยแต่ไม่ค่ะกรณีของเพื่อนนะเขาเอาเพื่อนออกจากหัวไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้กับทุกสิ่งทุกอย่างเขายอมแล้วเขายอมกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือเรียกว่าเพิ่งตื่นรู้ก็ได้ค่ะการที่มีเพื่อนอยู่ในชีวิตอ่ะเขารู้นะว่า มันยิ่งกว่าการที่มีภาพลักษณ์ที่ดีเพราะว่าเพื่อนอะประสบความสำเร็จในตัวเองมาตลอดในขณะที่ของเขาอะตั้งแต่ปล่อยมือกันไปเนี่ย พลังงานเขาเป็นเหมือน เด็กวิ่งทำงานอยู่กับที่ไม่เติบไม่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามองว่าการที่มีคุณอยู่ในชีวิต มันเป็นลักษณะที่ ไปที่ไหนแล้วก็คือรู้สึกเลยว่ามันเป็นความภาคภูมิใจในฝั่งของเขาอะมันทำให้เขารู้สึกดี แล้วก็ทำให้เขาดูดีด้วยทำให้หน้าที่การงานเขาก็มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ เตือนเขาได้ แล้วก็เป็นคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกอบอุ่นในลักษณะอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้คิดถึงพลังงานตรงนั้นมากๆ การที่มีเพื่อนอยู่ในชีวิตของเขา มันเหมือนกับชีวิตของเขาอะ มีแต่ความมั่งมี บางคน support support การเงินการทองกัน บางคนไม่ได้ให้เงินให้ทอง แต่ดวงชะตาคนทั้งคู่มันเกื้อหนุนกันนึกออกไหมคะ ก็เลยเหมือนกับว่า พอมีเพื่อน เพื่อนคอยเตือนสติเขา เพื่อนคอยช่วยเหลือเขาเป็น backup ให้เขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกค่ะการมีเพื่อนมันยิ่งกว่าได้โชคลาภมันยิ่งกว่าการมีโชคลาภในชีวิต เป็นและเพื่อนเป็น The Sun ด้วยอ่ะแต่เขาปล่อย The Sun หลุดมืออ่ะ อืม เขาอยากนะ อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ถ้าในอดีตเขาไม่เคยดูแลเพื่อนเลย วันนี้เวลาเนี้ย ในใจของเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาดูแลเพื่อนบ้าง ซึ่งจะเป็นไปได้ไหม ต้องอยู่ที่คุณทั้งสองคนแล้วค่ะ คุยกันนะ เพราะว่า ปัญหาของความสัมพันธ์อะแต่ละคนน่ะมันรุนแรงต่างกันไป แต่ปัญหามันเป็น random ไง เพราะฉะนั้นน่ะ พวกเราก็จะเจอปัญหาที่มันแบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็ ถ้าตรงกับใครน้อมรับกลับไปนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้เนาะ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะเพื่อนๆนะ บ๊ายบายค่ะ